ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พลอย ploywadee นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่
moca ค่ะ
พิพิธภัณฑ์ MOCA นะทุกคนเราต้องเสียงเบาๆ อยู่กับ
ใช่ มันต้องเบามาก
จ้าจ้าห้องนี้ฮิตมากทุกคนมันเป็นแบบเหมือนกาแล็กซี่นะคะนี่เป็นห้องมืดๆ ตามตาเข้าไปเลย ห้องนี้ก็จะมีความกาแล็กซี่นะทุกคน ของทุกคนข้างหลังนี้นะคะ ก็คือบันไดสุดฮิตที่เขามาถ่ายรูปกัน โพสหนึ่งงงไปหมด เราก็ได้ทำการถ่ายกันไปหมื่นล้านแสนรูป ก็เดี๋ยวจะเป็นรูปยังไง เราก็จะแปะให้ชมกันนะคะ นี่นะคะก็เป็นผลงานต่างๆเนาะ ห้องนี้จะเป็นเกี่ยวกับนางวันทองนะคะทุกคน
ห้องนี้นะคะเขาเรียกว่าห้องสายฝนค่ะทุกคน แล้วมันก็สวยมาก
เป็นเหมือนว่าฝนรูปหัวใจ ถ้าใครที่อยากมาถ่ายในห้องนิทรรศการสายฝนนะคะ ทุกคนจะต้องจองคิวก่อนนะ แล้วก็ค่อยเข้ามา ทุกคนจะมีเวลาประมาณห้านาทีในการถ่ายรูปในห้องนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องแย่งกับใครถ่ายเลย เพราะว่ามันจะมีแค่คนที่เรามาด้วยกันถ่ายกันเองค่ะเราก็อยู่กันที่ MOCA อย่างที่บอกนะทุกคน ถ้าใครที่มาก็คืออยู่ใกล้มาก อยู่แถวแถวมหาลัยเกษตรนะคะ แล้วก็มาทางประตูวิภาวดี แล้วก็ข้ามฝั่งมานะ อาจจะนั่งวินหรือว่าเดินมาก็ได้ใกล้ๆ ค่าเข้านะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าเรามีบัตรนักศึกษาหรือบัตรนักเรียนเนี่ย ก็จะเหลือแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีห้องถ่ายรูปเยอะมากแบบงานอาร์ตเลย ถ้าใครชอบก็มาดูกัน แต่วันนี้น่าเสียดายมากทุกคน จริงๆอะเราอยากมาดูห้อง Recharge นะคะ Green มันเป็นแบบห้องสีเขียวๆ สไตล์แบบเหมือน museum ที่แบบยุโรปอะไรอย่างงี้ แต่วันนี้มันปิดก็น่าเสียดายไม่เป็นไร แต่ว่าเราได้รูปมาเยอะมากค่ะ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ